จะบอกว่าเนี่ยเช็ดหน้าก็ดี เช็ดน้องก็ได้นะ วันนี้มารีวิวน้องใหม่ในไลน์ของ WELCARE เวลใจกับทิชชู่เปียก Welcare นะคุณกับทิชชู่เปียกที่เป็น hygiene นะคุณออกแบบมาแบบอ่อนโยนกับผิวหน้าแล้วก็จุดบอบบางด้วยมาพร้อมกับสารสกัดธรรมชาติเจ็ดชนิดเลย คือเขาบอกว่าเช็ดแล้วก็บำรุงจบครบในแผ่นเดียวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ จากชื่อคลิปก็คงรู้แล้วใช่ไหมคุณว่าหมองอาจจะมารีวิวแบรนด์อะไรก็คือ WELCARE เวลใจนี่แหละค่ะ คือหมองชอบมาตั้งแต่หน้ากากอนามัยแล้วนะคือแบบใส่สบายแล้วมันเข้ากับโครงหน้าคุณ พอเขาออกน้องใหม่มาก็ไม่พลาดที่จะรีวิวนะคะ ก็คือตัว HYGEINE WIPE เป็นทิชชู่เปียกนะ ที่สำคัญเคลมว่าดีต่อใจอ่อนโยนต่อจุดบอบบางเอาสิหมองก็เลยคิดว่าเออมารีวิวดีกว่า น่าจะเหมาะกับคุณคุณที่อยากได้ทิชชู่เปียกไว้ติดกระเป๋าเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำอะเนอะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณก็คือ WELCARE HYGEINE WIPE นะคะเขาออกแบบมาเน้นจุดอ่อนโยนจุดบอบบางนะคะ น้ำที่ใช้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการกลั่น การกลั่นมันคือขั้นสุดของการที่เอาสารต่างๆออกไปแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีสารอื่นปนมานะคะ ก็ถือว่าบริสุทธิ์แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนแรกที่หมองเห็นก่อนจะลองหมองก็คิดว่าเขาเป็นแค่ทิชชู่เปียกใช่ไหมคะ แต่ว่าความน่าสนใจคือไม่ได้เป็นแค่ทิชชู่เปียกคุณคุณเขาใส่สารสกัดจากธรรมชาติมาถึงเจ็ดชนิดด้วยกัน ตัวแรกก็คือ Centella Asiatica Extract ก็เป็นสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ เป็นอะไรที่นิยมใช้มากเลยแหละในหมวดสกินแคร์ เพราะว่าเขามาต้านการอักเสบได้ดีนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย แล้วก็ยังมีฤทธิ์ในการลดการสูญเสียน้ำออกจากผิวได้ด้วยนะ ในแง่ของการต้านแบคทีเรียก็ทำได้ดีค่ะ อย่างงานวิจัยนี้นะคะ ตัวใบบัวบกเนี่ยเขามีสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าซาโปนินนะ ถ้าเอามาเช็ดหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยลดการปนเปื้อนบนผิวนะคะ แล้วถ้าเช็ดที่จุดบอบบางก็ลดโอกาสการติดเชื้อที่สาธารณะได้ด้วย สารตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวคาโมเมล่า ก็คือสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ อันนี้ขึ้นชื่อในแง่ของความอ่อนโยน การปลอบประโลมเนอะช่วยลดพวกอาการแพ้ระคายเคืองได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสารอีกหลายตัวเลยคุณในสูตรนะคะ ที่มาช่วยเสริมฤทธิ์กัน ทั้งช่วยลดการอักเสบลดการระคายเคืองแล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นด้วย ทิชชู่เปียกแผ่นนี้ใส่มาเยอะขนาดนี้ให้เดาว่าเขาราคาเท่าไหร่ รับรองว่าบอกแล้วมีอึ้งแน่ เขาไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการอุดตันการระคายเคืองอย่างแอลกอฮอล์ mineral oil ซิลิโคนอย่าง เอส แอล เอส เงี้ยก็ไม่มีนะคะ เอส แอล วี เอส พาราเบน ถึงแม้เขาจะเช็ดทำความสะอาดได้ก็ไม่มี soap อยู่นะ ก็คือไม่ได้มีส่วนผสมของสบู่อยู่ แต่ว่าเขาก็จะมีน้ำหอมนะคะ ใครที่กังวลนะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมเนี่ยก็ test ที่ท้องแขนก่อนได้ ตัว HYGEINE WIPE เนี่ยเป็น Extra Soft ก็คือแผ่นนิ่มนะคะ ถ้าเอามือจับเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาฉ่ำแหละ แล้วก็กลิ่นหอมอ่อนๆ ไม่เหนียวเหนอะนะใช้แล้วโอเคเลยค่ะ ถ้าเช็ดที่หน้าเนี่ยหมอก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำให้หน้าแห้งตึงหรือว่าคันยุบยิบนะคะ ถือว่า work เลย ทำออกมาในแบบซองพลาสติกมีฝาปิดแบบนี้เนอะทำให้ทิชชู่เปียกไม่แห้งไม่แข็ง แล้วก็ลดโอกาสที่แบบทิชชู่จะมาบาดหน้าได้หมองใช้แล้วโอเคเลยคุณก็คือใช้เช็ดหน้าแล้วรู้สึกแบบหน้าไม่ได้แห้งตึงยังคงชุ่มชื้นอยู่อะค่ะหมองรู้สึกว่าเขาเช็ดทำความสะอาดได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ ใช้กับภารกิจนอกบ้านด้วยด้วยเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะบางทีมันไม่สะดวกกันหนูก็มองว่ามีติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหายแล้วก็ไซส์กำลังดีค่ะพกพาได้คุณคุณที่กำลังมองหาตัวช่วยแบบนี้อยู่อยากให้เปิดใจให้กับ Welcare เขาดูนะผ่านการทดสอบเกี่ยวกับการระคายเคืองที่ผิวแล้วนะคะนี่มั่นใจได้ WELCARE HYGEINE WIPES นะคะอันนี้ ยี่สิบ แผ่นคุณคุณราคา สามสิบแปด บาทเองนะคะราคาดีมากไม่อยากจะป้ายยาเลยกลัวคนไปหาซื้อเยอะเกินอันนี้คือมันดีต่อใจจริงๆคุณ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 ที่สนใจก็ตรงไปได้เลยจ้ะที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้ คุณ trick เวลาที่ใช้เขาเห็นแผ่นเขาแบบใหญ่อย่างเงี้ยอย่างกบอกเลยอย่าใช้แผ่นเดียวแบบเช็ดหน้าแล้วเอาไปเช็ดน้องหรือเช็ดน้องแล้วเอามาเช็ดหน้านะบ่ได้นะหรือว่าอาจจะมีการแบบสลับหน้าหลังไม่ได้อะทำมองว่าออกแบบมาได้ดีคุณเวลาเช็ดที่ผิวอะคุณคุณจะเห็นว่าเห็นไหมมันไม่ได้ดูชุ่มมากเกินไปอะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเสร็จใช้เช็ดน้องสาวเขาก็จะไม่ได้ชื้นเพราะถ้าชื้นแล้วก็จะมีปัญหาว่าเอออับตามมานะคะอันนี้คือกำลังดีเวลแคร์คือจะบอกว่าดีตั้งแต่ออกหน้ากากอนามัยแล้วอย่างหน้ากากเดี๋ยวมันก็ซื้อตุนนะคะแล้วก็ออกเป็น product ใหม่มาเป็นทิชชู่เปียกนะอันนี้มันก็ชอบก็คือดีมากไม่บาดหน้าใส่สารสำคัญมาแบบไม่สเปะสปะค่ะเน้นช่วยลดความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองแล้วก็มีสารที่เป็นพวก anti-bacteria มาด้วยเนอะเร็วก็สามสิบแปดบาทเองคุณไปหาซื้อจบหรือใครที่ลองซื้อใช้แล้วนะคะอาจจะคอมเมนต์เม้าท์มอยมาแสดงความคิดเห็นบอกเพื่อนๆหน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้ลองซื้อใช้ตามและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ